สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 ระยอง กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีพื้นที่รับผิดชอบ 6 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และจังหวัดสระแก้ว ในปีงบประมาณ 2563 ได้สำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลภายใต้โครงการสำคัญต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พัฒนาน้ำบาดาลพร้อมระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพื้นที่การเกษตร 6,500 ไร่ เกษตรกรได้รับประโยชน์ 450 ครัวเรือน ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส.เพื่อขับเคลื่อนพี่น้องเกษตรกรจากกลุ่มผู้ใช้น้ำไปสู่กลุ่มผู้ผลิต โดยเชิญพัฒนาที่ดินจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมกันทำงาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถนำน้ำบาดาลไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า มีแหล่งเงินทุนและตลาดรองรับผลผลิตที่ชัดเจนและมั่นคง โครงการส่งน้ำบาดาลระยะไกล ระบบส่งน้ำบาดาลระยะไกลแห่งแรกของประเทศไทย ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี สามารถพัฒนาน้ำบาดาลได้ 562 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คุณภาพน้ำบาดาลอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภค มีหอถังกักเก็บน้ำความจุรวม 1,040,000 ลิตร สามารถดูแลประชาชนได้ทั่วทั้งตำบลสนามชัย 8 หมู่บ้าน 1,400 ครัวเรือน และสามารถขยายพื้นที่ให้บริการไปยังตำบลข้างเคียงได้ในอนาคต โครงการน้ำดื่มสะอาดสำหรับชุมชน มีจุดบริการน้ำแร่ริมทางจำนวน 2 แห่ง บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลวังว่า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และบริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ให้บริการประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งผู้ที่เดินทางสัญจรไปมาได้ประมาณ 180,000 ลิตรต่อวัน โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น ก่อสร้างระบบเติมน้ำใต้ดินโดยน้ำฝนผ่านหลังคา ในพื้นที่จังหวัดระยอง 8 แห่ง จังหวัดจันทบุรี 22 แห่ง ซึ่งจะช่วยยกระดับน้ำใต้ดินให้สูงขึ้น ลดปัญหาน้ำท่วมหลาก และปัญหาการชะล้างหน้าดิน เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่ง โครงการสำรวจแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC ดำเนินการสำรวจธรณีฟิสิกส์จำนวน 4,500 จุด พบโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่สำคัญ ซึ่งคาดว่าจะพบชั้นน้ำบาดาลใหม่ที่มีปริมาณมากและมีคุณภาพน้ำดี ในระดับความลึกเกินกว่า 400 เมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเจาะสำรวจ และจัดทำแผนที่น้ำบาดาล มาตราส่วน 1:50,000 เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานที่สนใจสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป น้ำบาดาล แหล่งน้ำแห่งความมั่นคง